เข้าครัวมาล้างกระหล่ำปลีกับเจ๊กุ้งกันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอย2ค่ะ เหมือนเดิมเหมือนเดิมค่ะ ก่อนรับชมฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงนะคะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ วันนี้มีเทคนิคดีๆในการล้างกระหล่ำปลีมาฝากค่ะ แกะใบที่1ออกก่อนเลยนะคะ ไม่ต้องเสียดายนะคะ แกะทิ้งไปเลยค่ะ ใบแรกของเขานี่นะคะ แกะออกไปเลยค่ะ เผื่อมีสารตกค้างนะคะ อันนี้เราออกก่อนเลยค่ะ จากนั้นนะคะ แกะใบที่2ออกค่ะ แต่ใบนี้ไม่ทิ้งนะคะ เอาไว้ล้างค่ะ แกะออกก่อนนะคะ ใบที่2แกะออกก่อนค่ะ แกะพักไว้ก่อนเลยนะคะ ทั้ง2ลูกเลยค่ะ เพื่อความสะอาดนะคะ หลังจากที่เราแกะใบที่2เสร็จแล้วนะคะ พักไว้ก่อนเลยค่ะ นำกระหล่ำปลีของเรานะคะ หั่นครึ่งเป็น4ชิ้นเลยค่ะ ตามภาพเลยนะคะ เพราะว่าเราต้องการล้างให้สะอาดถึงข้างในเลยค่ะ หั่นเป็น4ชิ้นเลยนะคะ หลังจากที่เราผ่าครึ่งเข้าเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการล้างกันเลยค่ะ เพื่อให้เราแน่ใจนะคะว่าเราสามารถล้างถึงข้างในได้สะอาดค่ะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนกันเลยค่ะ ส่วนใบที่เราแกะมาครั้งที่2นี้เราก็หั่นนะคะ นำไปล้างเช่นกันค่ะ วิธีที่1นะคะ น้ำ1ลิตรค่ะ เกลือครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ หรือวิธีที่2นะคะ น้ำ1ลิตรค่ะ น้ำส้มสายชู1ช้อนนะคะ เลือกวิธีใดวิธีหนึ่งเลยนะคะ ตามสะดวกเลยค่ะ จากนั้นนะคะ นำผักของเรานี่แหละค่ะ ลงไปแช่ 20 นาทีนะคะ โดยเอาไส้ของเขาใส่ลงไปนะคะ คว่ำลงเลยค่ะ นำไปแช่เลยค่ะ แช่ 20 นาทีได้เลยนะคะ หลังจากผ่านไป 20 นาทีแล้วนะคะ เทน้ำออกเลยค่ะ แล้วนำมาล้างผ่านน้ำนะคะ ผ่านน้ำก๊อกนี่แหละค่ะ เปิดน้ำก๊อกผ่านอีกครั้งนะคะ โดยค่อยๆแกะใบของเขานะคะ ตามภาพนี้เลยค่ะ ให้น้ำผ่านหมดทุกช่องเลยนะคะ เปิดน้ำไหลผ่านให้ทั่วถึงเลยค่ะ ผ่านหลายๆรอบเลยนะคะ ตามภาพเลยค่ะ เพื่อให้แน่ใจนะคะว่ากระหล่ำปลีของเราสะอาดแน่นอนเลยค่ะ ผ่านน้ำอย่างนี้นะคะ ค่อยๆทำนะคะ ระวังอย่าให้เขาช้ำนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยค่ะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยนะคะ ลองนำไปใช้ดูกันนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ